สวัสดีค่ะลูกๆ สำหรับวันนี้มาเจอครูเพนในคาบภาษาไทยนะลูกนะ ภาษาไทยคุณครูให้ ลูกเน้นการฝึกการอ่านออกเสียงเยอะๆนะลูก เราจะได้อ่านคำได้ในเวลาสอบปลายภาคนะลูกนะคะ คุณครูเพนได้นำข้อสอบแบบทดสอบ ของสพทมาให้ลูกฝึกนะลูกนะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะอ่ะวันนี้มาดูคำชี้แจงนะลูก ครูเพนจะมีสามตอนครูครูจะให้อ่านวันละตอนนะคะ ให้อ่านออกเสียงเป็นคำ คุณครูให้คำมา สิบคำนะลูกนะ ให้ลูกฝึกอ่าน นะคะ อ่านพร้อมทั้งส่งคลิปเหมือนเดิมนะลูกนะ คุณครูเพนจะได้รู้ว่าคนไหนอ่านได้หรืออ่านไม่ได้ อ่านไม่ได้เราฝึกก่อนลูก นะคะ จากที่ผ่านมาหลายคนก็เริ่มอ่านหนังสือคล่องแล้วนะลูกนะ แค่เทอมหนึ่งนะคะ อ่ะ มาดู คำอาจจะยากหน่อยนะคะ แต่เราต้องฝึก เดี๋ยวคุณครูเพนจะอ่านให้ฟัง แล้วลูกไปฝึกอ่านนะคะ มาดู คำที่หนึ่ง อ่ะ นิทาน นิทาน คำที่สอง ชีวิต ชีวิต คำที่สาม น้ำตาล น้ำตาล คำที่สี่ ตอนเช้า ตอนเช้า คำที่ห้า ประกวด ประกวด คำที่หก จังหวัด จังหวัด คำที่เจ็ด ขอบคุณ ขอบคุณ คำที่แปด ตำรวจ ตำรวจ คำที่เก้า เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ คำที่สิบ ศึกษา ศึกษา คำที่สิบเอ็ด ชมพู่ ชมพู่ สิบสอง กระโปรง กระโปรง สิบสาม ความสูง ความสูง สิบสี่ ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา สิบห้า ซีอิ๊ว ซีอิ๊ว สิบหก การงาน การงาน สิบเจ็ด ธรรมดา ธรรมดา สิบแปด สบาย สบาย สิบเก้า นกอินทรี นกอินทรี และคำสุดท้ายคือคำว่าร้องเพลง ร้องเพลงนะลูกนะ ให้ลูกฝึกอ่าน เพราะว่า เปิดมาเทอมสองเขาจะมีการทดสอบ อาร์ ที สำหรับน้องป หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแนวข้อสอบของระดับชาตินะลูกนะ คุณครูนำให้ลูกฝึกก่อน ฝึกทักษะการอ่านก่อนนะลูกนะ ให้ลูกฝึกอ่านนะคะ อ่า ใครสะดวกก็ส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะลูกนะ ในหลักการอ่านนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ